นิด แล้วฝุ่นจะเกาะ ถ้าเราไม่ปิดมันมันจะเหนียวค่ะ ฝุ่นมันจะเกาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา top top ได้ยังคะ ยังใช่ไหมคะ ถ้า top ต้องใช้60วินะคะ เพื่อนๆเดี๋ยว top อันนี้เสร็จเดี๋ยวคุยกัน หนู อ้าวคุณเท็ดดี้ Going Place สวัสดีค่ะ คุณ Going Place สวัสดีค่ะ Hello Teddy Good morning to you. คุณเท็ดดี้มาเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมบ่เห็นด่ะ ว่าเป็นยังค่ะ คุณเท็ดดี้ขอบพระคุณค่ะ คุณเท็ดดี้ วันนี้หนูมีเพื่อนฝรั่งมาคุยด้วย มีเพื่อนฝรั่งเขามาคุยหนูด้วย คุยกับหนู เขาเป็นสวแหละแต่เขาน่ารักมากเลย <laughs> Very morning ตื่นแต่เด็กตีนี่ตื่นเช้าตรู่ใช่ไหมคะ หนูก็ วันนี้ทำได้เล็บเดียวเพราะว่ามีแขกมาบ้านก็ต้องคุยกับเขา ก็ต้องช่วยเขาต้องคุยกับเขา เขามาคุยกับเรา ถ้าเราเนาะ common sense เหมือนที่คุณเทดดี้สอนแหละ เราต้องคุยกับเขาถ้าเขามาหาเรา อันนี้เดี๋ยวหนูเอาให้ดูว่า top เสร็จเป็นยังไง เสร็จแล้วหนูจะเบรกไปก่อนอ่ะพี่หมวยพี่หมวยแคปหน้าจอไฮไลท์ให้หน่อย อันนี้ก็คือเราอบแล้วนะคะ อันนี้อบแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้สีแสงมันจะย้อนไหมดูมันย้อนไหม มันจะ แบบนี้ ประมาณนี้ เห็นบอเพื่อนๆจ้ามันซูมไม่ค่อยวันนั้น พี่ซีเคมันซูมไหมนั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ มันซูมบอ มันไม่ซูมนะหนูว่ามันเบลอร์ ซูมไหมคะพี่ๆ อันนี้สีเหลืองของคุณ CK ค่ะ คุณเทดดี้ ขอบพระคุณค่ะคุณแนน ขอบคุณค่ะ อันนี้หนูจบไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้จับได้แล้วนะคะ เพราะว่า top แล้วมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเรา top แล้วมันจะลื่น เราก็ต้องเช็คว่ามันแห้งไหม มันแห้งแล้ว อันนี้คือได้แล้ว แต่ว่าเหลืออีก4 นิ้วพรุ่งนี้หนูจะมาทำต่อ พรุ่งนี้จะมาทาสีที่เหลือที่เพื่อนๆขอไว้ อันนี้หนูเอาให้คุณเท็ดดี้ดูที่ทาเมื่อวานมันเสร็จอันนี้ มันก็ถ้าเราใส่ซองมันก็จะสวยแบบนี้ ถ้ามันเป็นงาน handmade อ่ะมันทำถูกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการทำเล็บ10 นิ้ว อันเนี้ย ขนาดเราทำที่บ้านนะ มันยัง2 ชั่วโมง อย่าง2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเรียกเขาแค่50 บาท ราคาส่งตามช็อปไม่พูดดีกว่า ราคาส่งตามช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไป เขานำมาจากต่างประเทศบางทีเขาส่งราคา19 บาท17 บาทอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาส่งราคา19 บาท แต่เขามีค่าส่ง50 บาท
200
50 บาท60 บาทอย่างเงี้ยหนึ่งชิ้น หรือขั้นต่ำ37 บาทหรือ40ก็แปลว่าเล็บนั้น70 บาท ราคา70 บาท <laughs> อันนี้หนูถ้าขายหน้าร้าน ถ้าหนูแปะให้ลูกค้าเมื่อก่อนหนูขาย250ขั้นต่ำแปะให้นะคะ แปะให้ หมายถึงว่าเขามาเลือกลาย เรามีกาวแปะชุบเราเก็บหน้าเล็บ เก็บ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 เช็ดความมัน แล้วเราก็แปะให้ลูกค้าอย่างเงี้ย10 นิ้วก็จะใช้เวลาประมาณ15-20 นาทีรวมทั้งทำความสะอาดให้เขาด้วย เราได้250 บาท ต้นทุนจริง ๆ ถ้าจะนับต้นทุนจริง ๆ เลย อันนี้รวมทั้งกาวทั้งอะไรเลยอ่ะ มันทุนในการซื้อก็ไม่ถึง50 บาท30 บาทอะทั้งซองใสทั้งกาวทั้งจีปาถะทั้งกาวที่เรามาแปะด้วย แล้วก็กำไรมันก็จะอยู่ที่200ค่าแรงเรา
ไม่ได้
หนูทาเสร็จหรือยังหนูท็อปยังท็อปทุกวันเลยเหรอ อ๋อ อันนี้ของหวย